ย้ายไปกรุงเทพแล้ว ด่ายายดู๋หลาย อืม ยายลักหนีไปกรุงเทพอะ ย้ายไปกรุงเทพ เห็นบ่บอกแล้วว่าอย่าด่ายาย ตียายเฮ็ดหยัง มีย้ายไปกรุงเทพ ไปหาแม่ปิมนำอ้ายบ่ ไปบ่ ไปก็มา มา มา บ่ต้องทำท่ามาเป็นเบบี บ่อุ้มดอก